โอ้ย จังแม่นเจ็บ จังแม่นปวด พ่อแม่พี่น้องบ้านใดเป็นแนวนี้ ปวดข้อ บ่า ไหล่ติด ยกแขนบ่สุด ปวดแอว ปวดหลัง ปวดร้าวลงขา เพิ่นว่ากระดูกทับเส้น ปวดเข่าดังก๊อบแก๊บ เฮ็ดหยังกะยากแต่นำปวด มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกต่อ ดีบูนคอลลาเจนผสมขมิ้นชัน ลดอาการปวด บวม อักเสบ ซอยให้กระดูกแข็งแรงจังแม่นดีคัก มีทั้งแบบผงชงละลายน้ำเข้มข้น กินน้อยเห็นผลไว แบบแคปซูล บำรุงน้ำมันไขข้อ เพิ่มมวลกระดูก เซาปวดกะเฮ็ดเวียกได้ ไปไสกะง่าย สำบายอีหลี โทรโลดเด้อพี่น้อง ของเขาดีอีหลี โทรตอนนี้มีโปรโมชั่น จัดส่งฟรี มีเก็บเงินหน้าบ้าน บริการดีอีหลีเด้อ สิบอกให้
ปวดข้อ ปวดเข่า เสียงดังกรอบแกรบ ดีบูนช่วยคุณได้
มันปวดอยู่ในนี่
แล้วหลังจากรับประทานดีบูน
สองสามมื้อนี่
เหรอ แล้วดีขึ้นยังไงคะ
มันคือเบา
มันได้ผลดีมาก คือป้ากล่องเดียวป้าได้ผลเลย
พอมากินดีบูนนี่ได้ 7 มื้อ อาการก็ดีขึ้น
อาการมันปวด ปวดแล้วมันก็ยกบ่ขึ้น ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ดังว่าแต่เฮางวกว่ะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บโลด โอ้ย มันสิขาดบ่ว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดแฮงๆ อันเขานี่มันเหยียดว่ามันตะกี้มันไข้ไปเอ็กซเรย์เมียงละเอียด มันบ่ มันปวดอยู่ในนี่
แล้วหลังจากรับประทานดีบูน
สองสามมื้อนี่
เหรอ แล้วดีขึ้นยังไงคะ
มันคือไข้ว่าซั่นดอก มันคือเบา กูลุกง่ายๆ ว่าซั่นดอก มันม่อน มันลุกง่าย
ยายทานวันละกี่เม็ด
2 เม็ดเท่านั้นแหละ ลุกเบิ่งเช้าสองเช้าเนาะ อันดังอยู่คอกูมันไปไส คือว่าดังมัน มันดังก๊อบแก๊บ ก็เฮ็ดจังซี่ โอ้ย ดังพรวดพรวดอยู่ บัดนี้มิดไหม มันเซาขัดเซาปวดไหม ยกนี่มัน อันนี้มันเฮ็ด <laughs> ขานี่ เบี่ยงนี่เซาเหรอ กินตัวนี้คือยังเป็นสีว่ากึบกับกึบกับปานใด คือยังเบี่ยงนี่มันหายไปแล้ว ดีใจอยู่ นี่ตะกี้บ่คิดว่าสิเซา คิดว่าสิตายขึ้น มันเบาขึ้น มันสิดีอีหลีบ่นี่ว่าซั่นดอก ดีบูนนี่ดีจริงๆ จ้า
ครับ คุณป้ากินดีบูนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ดีมากเลยค่ะ กล่องเดียวป้าเห็นผลดีมากเลยค่ะ
กล่องเดียวเองนะครับ
กล่องเดียวเองค่ะ
แล้วเดินได้คล่องขึ้นใช่ไหมครับ เห็นว่า
คล่องขึ้นค่ะ ไม่
เดี๋ยวลองเดินดูดิป้า
นี่ค่ะ
โอ้
เดินได้ดีมาก
เดินได้ดีมากเลย
ที่ไม่ได้อย่างนี้เลยอะ
อ๋อ ครับ เมื่อก่อนนี้เดินไม่ได้ใช่ไหมป้า
เดิน
ได้แต่ไม่สะดวก
มันไม่สะดวก มันขัด แต่นี่ไม่ได้ทานยาแก้ปวด ไม่ต้องทานอะไร ทานอันนี้ตัวเดียวได้ผลเลยค่ะ
ฝากอะไรถึงคนอื่นๆ บ้างไหมครับ เผื่อใครที่มีปัญหาเหมือนอย่างป้าเนี่ยครับ
อยากให้ลองทานนะคะ เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆ เพราะป้ารักษามา 3 ปีกับข้อเข่าเสื่อมของป้า มาได้ยาตัวนี้แล้วมันได้ผลดีมาก คือป้ากล่องเดียวป้าได้ผลเลย ป้ารู้เลยว่ามันดีกับป้ามาก
ปวดเข่า ปวดมาหลาย หลายปีแล้ว ปวดแบบทรมาน ปวดแบบลุกบ่ได้ นั่งก็ปวด ยืนก็ปวด ไปหลายหม้องแล้ว แต่มันก็รักษาบ่เซา ก็เคยได้เจาะ เพราะว่ามันปวด มันบวม ยารักษานี่หาหลายแล้วก็บ่เซาเทื่อ จะต้องผ่า แต่ก็บ่อยากผ่า ย้านเจ้าของย่างบ่ได้ มีน้องมาแนะนำให้กินดีบูน พอมากินดีบูนนี่ได้ 7 มื้ออาการก็ดีขึ้น ดีแบบดีขึ้นหลาย ปวดก็บ่ปวด บวมก็บ่บวม อยากให้คนที่กำลังมองหาอยู่ อยากแนะนำว่าให้มากินดีบูน เพราะว่าดีบูนกินแล้วดีขึ้นหลาย ดีขึ้นอีหลี มันก็สิช่วยลดเจ็บลดปวดลงหลาย กินดีบูนลองเบิ่ง ส่ำนี้บ่แพงดอก
ที่แรกไปเภสัช
ค่ะ ไปเภสัช เภสัชให้อะไรมากิน
ให้ยา ให้ยามากิน มันว่ามันน้ำมันไขข้อแห้ง
อ๋อ
มาคลินิกอีก
แสดงว่าคุณยายไม่ได้ดีขึ้นเลย
บ่ทันได้พอมื้อนั่น มาแล้วก็ลวงมาอีก เขามาฉีดยาอีก 150 แขนยกบ่ได้
ยกไม่ได้ ไหนคุณยายลองยกแขนให้ดูสิคะ เมื่อก่อนยกได้แค่ไหน
บ่ได้
หลังจากทานไปแล้วหนึ่งกล่องคุณยายสามารถยกได้นะคะ อันนี้ก็คือนำมาส่งให้อีกกล่องที่สองนะคะ ตอนนี้ปวดไหม
เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยปวดดอก มันยกขึ้นได้เลยนะ
วันนี้นะคะ ดีบูนตอบโจทย์ของคุณด้วยแบบชุดนะคะ ชุดทดลอง 1 เดือนค่ะ แก้ปัญหาอาการปวดบวมอักเสบ หรือจะเป็นเซ็ตผงทั้งเซ็ตเลย 6 กล่อง หรือเซ็ตแคปซูล 4 กล่อง เซ็ตนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ สนใจติดต่อนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นวันนี้เพื่อส่งเสริมทำให้ผู้ใช้สินค้าได้ใช้สินค้าอย่างต่อเนื่อง ลดภาระในเรื่องของค่าใช้จ่าย ทางร้านเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ รีบติดต่อเข้ามา โทรเข้ามาค่ะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ วันนี้เห็นผลไวปลอดภัยแน่นอนด้วยผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ
ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูล ตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอ โทรเลย โทรเลย 066 152 0535